ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ LUNA หรือ Terra ด้วยกันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สอง ประเด็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเหรียญอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวจะตามทีหลังนะ เพราะว่าข่าวมันเยอะนะครับ ก็เลยรวมข่าวไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะพวกกลุ่มมีมกลุ่ม อ่าเหรียญพวก Security อะไรพวกเนี้ย LUNA Terra อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะรวมแพ็คไปด้วยกันเลยนะครับฉะนั้นก่อนอื่นนะ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic ดอกประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าสนใจ ถือว่าเป็นหนึ่งโอกาสในทางเลือกในการลงทุนนะครับ คือใกล้เวลามาแล้ว รวมถึงกระดาน Binance Thailand สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ รวมถึงระบบการ staking earning อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีตอนช่วงของอ่าใกล้แล้วแหละนะครับ เนื่องจากยื่นกับกลต.อยู่ ตอนนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของ LUNA หรือ Terra กันก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจพื้นมาก่อนพื้นกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ เนื่องจาก Ethereum Spot ETF เนี่ยผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ มีกองทุนที่ยื่นนะครับ ที่ผ่านรอบแรกเนี่ยเอาเยอะพอสมควรนะ ผมจำตัวเลขไม่ได้ ห้า หรือ สิบห้า หรือ สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ อ่า ประมาณกองทุนนะครับ ก็หลักๆคือ BlackRock อยู่แล้วนะครับ ก็คือผ่านเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนก็มาลุ้นด้วยกันว่า อ่า ETF ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น โซ หรือ XRP นะครับ ก็ X อ่า โซ เนี่ยในฝั่งของอเมริกาเนี่ย โฟโม มากกว่านะครับ ส่วน XRP เนี่ยเขาค่อยๆมาเรียบๆลื่นๆเรื่อยๆนะ ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงตัวของของ LUNA หรือ Terra เนี่ยมันมันจะได้รับอิทธิพลสองอย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับอ่ากฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ฟิต ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือ ฟิต ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นการโหวต ฟิต ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะให้ความชัดเจนเกี่ยวกับตลาดคริปโตนะครับ เป็นการจัดเหรียญว่าตัวไหนเป็นเหรียญ Security เหรียญไหนเป็น Community เหรียญไหนเป็น Stablecoin เหรียญไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะจัดประเภทได้ชัดเจนขึ้นนะครับ รวมถึงเป็นการลดอำนาจของ เอส อี ซี ด้วยนะครับ ให้หน่วยงานอย่าง เอฟ บี ซี เข้ามานะครับ ในการ definition นะครับ เป็นการคานอำนาจกันนะครับ เพราะว่าในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คุณแกรี่เกนเซอร์ก็พยายามที่จะโจมตีคริปโตมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็มีการลดทอนอำนาจนะครับ แต่คุณฝั่งของคุณแกรี่เนี่ย เขาบอกว่า เอ้ย ไอ้ตรงเนี้ยผ่านนะครับ มันจะทำให้กฎหมายในการควบคุมของคริปโตเนี่ยมันหละหลวมเกินไปนะครับ คือ คือพวกฝั่งของคริปโตก็จะหาช่องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ปัญหาคือแกพูดมันก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักอะเนาะ เพราะว่าแก แกเล่นคริปโตแต่ละอย่างเนี่ย มัน มันส่งผลกระทบต่อตลาดนะครับ มันไม่ได้เป็นผลดีต่อตลาดด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ค่อยมีคนเชื่อแกเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้แกอาจจะมีบางมุมที่พูดจริงนะครับ ว่าไอ้ผลตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะทำให้อ่ามีพวกวิชาชีพหรือพวกฉวยโอกาสจากช่องว่างทางกฎหมายเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าอ่ากฎหมายเนี่ยผ่านแล้วนะครับ คือร่างกฎหมายคือ เอฟ ไอ ที หรือ ฟิต ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นผลที่ทำให้คดีของ XRP เอ่ย โดยเฉพาะ XRP เนี่ยก็จะโดน โดนเรื่อง ตอนนี้โดนเรื่องมากที่สุดคือตกลงแล้วมันเป็น มันเป็น อ่า เขาเรียกว่า เป็นมีมูลค่าแทนแทนเงินหรือยังนะครับ มีมูลค่าแทนเป็นตัวที่สามารถจับจ่ายใช้สอยนะนะครับ เพราะเขายอมรับแค่ Bitcoin กับ อี ที เอช หรือ บี ที ซี กับ อี ที เอช เท่านั้นนะครับ แต่ผู้พิพากษาหรืออะไรหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับ XRP ขนาดนั้นนะครับ อันเนี้ยจะเป็นตัวให้ความกระจ่างของ XRP และอีกตัวหนึ่งคือ USTC นะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่า USTC เนี่ยจะออกมาลูกผีลูกคนยังไง มีการสรุปยังไงนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ต่อไปในการเล่นทั้งฝัดนะครับ ทั้งมูล ทั้งพุ่งนะครับ ว่า USTC จะจัดอยู่ประเภทไหน เพื่อจะทำการ repeg นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ repeg ในฝั่งของอเมริกาได้นะครับ เพราะว่าตามกฎหมายอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งคือ LUNA สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน ก็โดนเป็นเหรียญ Security รวมถึง Sol A เอ ดี เอ หรือหลายตัวนะครับ ก็โดนเหรียญเป็นเหรียญ Security หมด ฉะนั้น อ่า อีกหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับ สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยนะครับ ที่ทาง สภาคองเกรสเนี่ยเขาได้ร่างกฎหมายไว้เนี่ย เขาจะมาคัด คัดกรองนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน นะครับ ไม่ปล่อยให้แกรี่คัดเองแล้วมั่วหมดนะครับ เขาเขาทำตามนายอ่ะครับ ที่เขาเขาว่าแหละนะครับ ทำตามกลุ่มเขาของคนแสวงหาผลประโยชน์ใน Wall Street นะครับ แต่ก็ เอาแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็ XRP จะนั่นด้วยนะครับ แต่ตัวของ LUNA หรือ Terra เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ฉะนั้นช่องของเราเนี่ย ผมก็บอกงี้นะครับ ผม ผมเชียร์ LUNA หรือ Terra มาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับ เพราะผมรู้ว่า เอ่อ มันใกล้คดีของโดคอนแล้ว นะครับ ก็อย่าเพิ่งเป็น แบบรำคาญกันนะครับ แต่ผมมาพูดอ่ะ พูดความจริง นะครับ เพราะว่า หลายคนเนี่ย ก็เข้าใจความจริงแหละ แต่ไม่เข้าใจกระบวนการ นะครับ หมายความว่า อ่า ตัว LUNA หรือ Terra มันต้องปลดก่อน นะครับ ปลดก่อนเดี๋ยวมันจะไป USTC กับ LUNA Classic อ่า มันค่อยๆไปตาม ตามลำดับอะไรอย่างนี้ หลายคนอยากให้ LUNA Classic Moon ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันทำยากนะครับ ด้วยหนึ่งคือเม็ดเงิน สองคือเรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมีเรื่อง เอ ไอ อะไรอีกด้วย นะครับ ก็เลย บอกทุกคนไปตามนี้นะครับ ว่า LUNA Classic เนี่ย มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ มันสามารถที่จะเล่น สามารถที่จะคัดกรองได้ นะครับ มันก็ค่อยๆไปตามตามตัวใหญ่นะครับ เพราะมันตอนนี้มันยังสถานะเป็นมีมอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักอ่ะ มันจะ repeg หรืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวมันก็จะเป็น altcoin นะครับ เผาให้ได้ก่อน นะครับ ให้เหลือหลักประมาณ สัก แสนล้าน LUNA Classic ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเรียกตัวนี้ว่า altcoin ตอนนี้ยังเผาไม่ได้เท่าไหร่เลย นะครับ เผาไม่ได้เท่าไหร่เลย แต่ไม่ได้หมายความว่าเผาไม่ได้เยอะนะ นะครับ ก็คือค่อยๆเผาไป นะครับ ถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างเงี้ย ซีซีเขาอยากจะให้ LUNA Classic มันอยู่แค่หนึ่งดอลลาร์ก็ต้องว่าแค่หนึ่งดอลลาร์ นะครับ ตัว LUNA หรือ Terra มันก็เป็น LUNA เก่า อันนี้เราต้องว่ากัน นะครับ ก็หลายคนฟังผมอาจจะไม่ได้พอใจชอบเชียร์ LUNA Classic อย่างเดียวผมก็ไม่ได้เชียร์ตะ แบบ มืดฟ้ามัวดิน หรือหลับตาเชียร์นะครับ เรามาพูดตาม process หรือกระบวนการกันว่าตัวไหนจะไปก่อนตัวไหนจะนั่นก่อนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ตัวของ Luna Classic มันก็จะมีการโหวตนะครับ อันแรกเลยคือการโหวตพวก อ่า ข้อเสนอนะครับในการเปิดใช้การสื่อสารระหว่างบล็อกเชน ไอ บี ซี ด้วยโปรโตคอล Osmosis นะครับ ก็เป็นการถ่ายโอนระหว่าง Terra Luna Classic นะครับ และ Osmosis ก็จะถูกกู้เพิ่มใน Client นะครับ Client ใน ไอ ดี ศูนย์เจ็ด Settlement สิบสอง บน Columbus ไฟว์ นะครับ ก็อ้างอิงตรวจสอบ Osmosis ก็จะถูกกู้คืน อันนี้เป็นอันแรกที่ต้องดูด้วยกัน ส่วนอันที่สองนะครับ ก็เนื่องจากตัวของ Ethereum Spot ETF เนี่ยนะครับ มันเริ่ม approve นะครับ มันเริ่ม approve เนาะ รวมถึงข้อเสนอ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ปรับปรุง ไอ บี ซี ด้วย ก็เลยทำให้ Luna Classic เนี่ย เริ่มมีการขยับไปที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ที่ ศูนย์สาม ตัวนะครับ แล้วก็มีการฟื้นมูลค่าการตลาดที่ หกร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทำสถิติที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลมาจาก Facebook นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ไอ บี ซี ก็ลงคะแนนเชิงบวกประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีการยับยั้งนะครับ เราก็คาดว่าอำนวยความสะดวกให้แก่ธุรกรรมข้ามเครือข่ายราบรื่นนะครับ ประสิทธิภาพมากขึ้น จากผู้ตรวจสอบประมาณ สี่สิบ ราย มี สามสิบแปด รายสนับสนุนตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้จาก อ่า ศูนย์เจ็ด Settlement สิบสอง เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อการทำงานที่ราบรื่นมากขึ้นนะ ผมก็จะกล่าวสั้นๆนะครับ ทำให้เห็นว่าภาพรวมเนี่ยของ Luna Classic เนี่ยกำลังจะไปต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีการเผาของ Binance ด้วย รออีกประมาณ หก วันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม รออีก หก วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลายอย่างที่ค่อนข้างจะเคลียร์ละนะครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะได้ไปได้ตามรอบด้วยนะครับ โดยเฉพาะ Luna Classic ก็น่าจะขึ้นแรงนะครับ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ร่วงนะครับ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่มีอะไรให้ร่วงแล้วนะ มันไปต่อแน่นอน มันก็ไปตามรอบนะครับ แล้วดีไม่ดีตอนนี้คือ อ่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคือตกรถนะครับ คือ ไม่ว่าเหรียญไหนอ่ะคือคุณต้องรีบเก็บให้ให้ได้มากที่สุดแหละ นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันว่า ว่าจะออกมาเป็นเหรียญไหนเวลาไหนเนาะ นะครับ คือคุณตกรถแล้วแน่นอนนะครับ อย่าไปแช่งให้ลงไม่มีประโยชน์นะครับ อย่างคดีความของโดคอนบอกเอ้ยเดี๋ยวมันก็ทุบนะครับ มันไม่มีทุบให้คุณหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Spot Ethereum Spot ETF มันผ่านแล้ว นะครับ มันทำได้อย่างดีที่สุดคือกักราคาไว้ แต่ผมว่าตอนนี้กฎหมายอะไรมันก็ออกมาแล้วอะนะครับ มันยากมากเลยที่จะไปกักราคาหรือจะทุบราคานะครับ เป็นเพราะว่า มันเก็บไม่ทัน นะครับ ตอนให้เก็บไม่ยอมเก็บ นะครับ มัวแต่ไปทำอย่างอื่น นะครับ มัวแต่ไป ไปแบบว่า เออ เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้นะครับ ปัญหาคือ ราคาตอนนั้นอ่ะ มันลงไป เจ็ดพัน แปดพัน แล้วคุณก็ไม่เก็บ นะครับ หรือเก็บไม่อิ่ม นะครับ ผมก็เข้าใจเนาะว่าตอนนั้นมันไม่ สถานการณ์อย่างเงี้ย เรื่องเงินนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ นะ ดังนั้นผมบอกว่าตกรถแน่นอนนะครับ คือ โดยเฉพาะปีสองปีสองปีเนี้ย คือคุณตกรถรอบเนี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า พอหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเกิดมันเป็นตลาดหมีเนี่ย มันจะกลับลงมาราคานี้หรือเปล่า เราไม่มีใครรู้นะครับ แต่รู้ว่า ถ้าเกิดคุณไม่เก็บในรอบเนี้ย คุณก็จะช้าแล้วรอบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดรอบหน้า ราคามันเกิดไปไกลขึ้นมา มันไม่มีให้เก็บในราคานี้แล้วก็ ก็ยากนะครับ เพราะว่าคริปโตแข็งแกร่งขึ้น นะครับ มีนักลงทุนสถาบันเข้ามา ถามว่า นักลงทุนสถาบันนะครับ พอเวลาจะทิ้งเหรียญเนี่ย เขาจะทิ้งแหลกไหม ทิ้งเยอะไหมนะครับ ผมต้องตอบตรงนี้นะครับว่า อ่า มันมีกำแพงราคาที่ดีขึ้น นะครับ มันจะไม่ตกไปแบบปี สองพันยี่สิบสอง แบบ ลงไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะลงก็ได้นะครับ แต่ว่า อ่า มันจะแข็งแกร่งขึ้น หนึ่งคือ Bitcoin เนี่ย มันจะเป็นสินทรัพย์ทั่วโลกแล้ว นะครับ คือทุกคนก็ต้องเก็บ นะครับ คืออย่างน้อยทิ้งก็ต้องมีอ่ะ นะครับ ไม่งั้นคุณก็สูญเสียความเป็นมหาอำนาจ นะครับ ethereum ถ้าเกิดคุณไม่เก็บนะครับ คุณทิ้งเยอะ พี่จีน พี่ซาอุนะครับ พี่ ดูไบ นะครับ พี่รัสเซียก็จะเข้ามาเก็บนะครับ คุณก็จะไม่ได้เป็นมหาอำนาจ ใช่ไหม นะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าตลาด ราคาเนี่ยของของเหรียญใหญ่ๆเนี่ยอย่าง อี ที เอช อย่าง บี ที ซี เนี่ย โอเคเลยนะครับ คือ แข็งแกร่งระดับหนึ่งแล้ว อาจจะมีทิ้งแน่นอนนะครับ แรงๆมีแน่ นะครับ แต่มันจะไม่ลงไปราคาเดิมลดไปแบบเดิมแล้วนะครับ ฉะนั้นไซเคิลเนี่ย คุณดูง่ายๆนะครับ อย่างปี ปี สองพันยี่สิบสี่ กับ สองพัน ยี่สิบ นะครับ มันคนละเวเลยนะครับ เพราะว่ามันมีนักวิเคราะห์บางคนที่ใช้ปีของปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบสอง เนี่ย เอามาเทียบกับปีนี้นะครับ ปีนี้นักลงทุนสถาบันเข้ามานะครับ ตลาดกลายเป็น กลายเป็นตามที่ไม่ไม่สามารถที่จะใช้สถิติเก่าเนี่ย เอามาดูได้ ในกรอบแว่นตาแบบเดิมแล้วนะครับ ฉะนั้น ราคามันไปแล้วนะครับ คือ ยังไงคุณก็ต้องเก็บนะครับ ตกรถแน่นอนนะครับ ใครจะมาดูถูกผมก็ได้นะ นะครับ คอมเมนต์มานะครับ บอกโอ้ยเหรียญขยะเหรียญกระจอกนะครับ ผมก็แนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเป็นเหรียญขยะเหรียญกระจอกนะครับ คุณก็ไม่ต้องดู นะครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องเก็บ นะครับ ไปเก็บเหรียญอื่นที่มันมีประโยชน์กว่า นะ เพราะว่ามันก็มีทั้ง XRP Shiba Bitcoin Ethereum มีเหรียญอะไรอีกเยอะนะครับ ก็สำหรับคนชอบก็คือชอบ ผมก็แนะนำประมาณนั้นนะครับ ว่าเหรียญนี้มันก็เป็นเหรียญที่ดี Terra Classic Luna USDC เป็นเหรียญที่ดี นะครับ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีอะไรที่ ช้าหน่อย นะครับ แล้วก็ไม่ไปตามนัด เนาะ ฉะนั้น บางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ออกมาแล้วก็ไม่ได้ตามนัดอย่างที่คุณว่าก็ได้ นะครับ ฉะนั้นเหรียญคริปโตอ่ะ ตลาดคริปโตมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ คือ คุณไม่เก็บไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าเกิดแช่งก็ไม่เป็นปัญหา นะครับ บอกเหรียญขยะเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมีทางไปหรอกนะครับ ก็ส่วนใหญ่คือพวกคุณไม่เก็บนะครับ หรือเก็บอยากให้คนอื่นทิ้ง ตอนนี้ไม่มีใครทิ้งแล้วครับ ตอนนี้นะ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เราค่อยมาว่ากัน นะครับ เพราะปีละครึ่งปีหลังเนี่ย แอลคอยแบบพุ่งแรงพุ่งแหลกเลย นะครับ เก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะ นะ เพราะว่า โอ้ตลาดมันมัน ethereum มันไปอ่ะนะครับ เหรียญแม่มันไป เหรียญเล็กก็ไปตาม ต่อมานะครับ เราก็ ฝากโปรโมทเหรียญ ดี ที เอ็ม ซี นะครับ เป็นเหรียญ ชื่อ Diamond the Cat นะครับ เป็น เหรียญมีม ฝั่งเชนของ Solana นะครับ อุปทานประมาณพันล้านนะครับ ตอนนี้ก็เลยยังราคาถูกอยู่นะ ถ้าจะเก็บก็เล่นพอหอมปากหอมคอก็ได้นะครับ มันก็มีเหรียญ ต้นน้ำหลายตัวที่โอ้น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องของ XRP ด้วยกัน เมื่อวาน XRP มีการพิจิตราคาสักนิดหน่อยนะครับ คือเขียวสวนนะครับ สิ่งที่ทำให้ XRP เขียวสวนเนี่ย Coinbase ก็อนุญาตให้มีการซื้อขาย XRP ในนิวยอร์กนะครับ คือคนที่อยู่ในในฝั่งของ state ของนิวยอร์กเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าถึง XRP ได้แล้วนะครับ ก็จัดทำโดยพอ กาวนะครับ ทนายความชั้นนำในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็เนื่องจาก Coinbase ระงับการซื้อขาย XRP ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คือเปิดแล้วแต่ว่าเปิดให้รับ XRP แล้วแต่ว่าไม่ใช่ทุกรัฐนะครับ เปิดให้มีการซื้อขายแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่มมาแล้วรวมถึง XRP เขาปลดกำลังจะปลดแอกแล้วนะครับ เหลือแต่ตกลงกับเสกว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทางผู้พิพากษาเนี่ย เขาไม่ให้ทางคุณแกรี่เกนเซอร์เลอร์นะครับ หรือคุณหรือประธาน เซก เนี่ย หรือ เซก เนี่ยนะครับทำการทำการอุทธรณ์นะครับ ไม่ให้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีมูลนะครับ ที่จะทำอะไรเพื่อการอุทธรณ์นะครับ ก็ถึงเวลาของเขาแล้วจริงๆนะครับ อ่า มาข่าวที่สองของ XRP นะครับ วันของ XRP ก็ย้ายเหรียญประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญ ท่ามกลางไอ้ข้อกฎหมายคือ ฟิต ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือ ฟิต ยี่สิบเอ็ด นะครับ ให้กับชุมชน Ripple นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่ง มาอีกข่าวด้วยกันนะครับของ XRP ก็อันนี้เป็นเรื่องของ XRP Spot ETF นะครับ เนื่องจาก Ethereum Spot ETF ก็จะมีการ approve นะครับ อันนี้ใช้ Chat ChatGPT นะครับ ก็อันนี้เคยวิเคราะห์นะครับ เรื่องของ Bitcoin ETF แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็มาเรื่องของ XRP กันนะครับ XRP ตอนนี้ก็ราคาถูกมากๆเลยคือ ศูนย์จุดห้าสองแปดเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ดูด้วยกันว่า XRP จะไปเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น XRP ตอนนี้เงินสกุลดิจิตอลอยู่อันดับเจ็ดนะครับ ถ้าฉะนั้นถ้าเกิดราคาเพิ่มขึ้นก็ประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ระบบ เอ ไอ อนุมานว่า XRP อาจขึ้นไปได้ถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปด นะครับ ดอลลาร์ สะท้อนให้เห็น หกสิบสาม วันหลังการอนุมัติ ETF ที่ได้เห็นกับ Bitcoin นะครับ ก็น่าจะตาม Bitcoin กันก่อนเดี๋ยวตัวของ อ่า XRP Spot ETF ก็ต้องมาว่ากันนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีข่าว มีแต่บทสัมภาษณ์ของคุณแบนเกริงเฮาส์นะครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ XRP นะครับ ว่าจะมี XRP Spot ETF ไหม แกก็ ไม่ได้ปฏิเสธ นะครับ เพียงแต่ว่าบอกมีแน่ แต่รอ สักหน่อย ดังนั้นตอนนี้นะครับเรื่องของ Spot Ethereum Spot ETF เนี่ยนะครับ มันก็ดังเนาะ มันก็ข้ามไปถึงฝั่งของฮ่องกง นะครับ ฮ่องกงเนี่ย มีประมาณการซื้อขายก็ต่ำนะครับ ยังต่ำอยู่ นะครับ ของ ETF เนี่ย นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการซื้อ ETH เยอะ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อละ นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ยอมหรอก นะครับ เพราะว่า เขามีเหรียญฝั่งของเขาอยู่ นะครับ เขาต้องเอาเหรียญฝั่งของเขาขึ้น อย่างพวก Neo พวก Flamingo นะครับ แล้วก็เหรียญในกลุ่มอื่นๆของเขา พี เอช บี Combo อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ รวมถึงตอนนี้ฮ่องกงเนี่ยเพิ่มการ staking นะครับ เรื่องของ E ไอ ETH นะครับ คุณก็ไปดูโปรเจกต์ของ Binance นะครับ Binance เนี่ยออกมาเป็นเหรียญเยอะเลย นะครับ ที่ ทำเพื่อการ stake ของ ETH โดยเฉพาะนะครับ ก็น่าจะใช้ฝั่งของฮ่องกง นะครับ ให้ ให้ฮ่องกงอ่ะซื้อ หรือจีนอ่ะซื้อ ETH แล้วก็ทำการ stake นะครับ ผ่านโปรเจกต์ต่างๆ เขาก็ให้มาเป็นดอกเบี้ย ต่อมานะครับ เราพูดถึง VET หรือ VeChain นะครับ ก็ ตอนนี้เข้าในภาคส่วนของโปรเจกต์ของ อาวะแล้วนะครับ ก็มั่นใจว่ารัฐสภาอังกฤษระดมทุน หลายล้านคนนะครับ เพื่อรับรองการใช้คริปโตท่ามกลางการเลือกตั้ง นะครับ เพราะตอนนี้ รู้สึกผลการเลือกตั้งนี้ออกมาแล้วนะครับ คุณ ริชชี่สุนัต ได้นะครับ แต่ว่าน่าจะมีการ อ่าบอกหลักฐานนะครับว่า เอออยากที่จะให้เลือกตั้งใหม่ นะครับ ก็เป็นเรื่องของ เอช ไอ วี แหละ นะครับ ที่ รัฐได้ทำพลาดไปอะไรอย่างนี้ ดูเหมือนแค่ไม่ค่อยอยากจะต่อเท่าไหร่เนาะมันเครียดนะครับ เอาแหละ เรื่องการเมืองเราก็ว่างั้นนะครับ แต่ละอาวะเนี่ยนะครับ ก็ ก็อยู่ในหนึ่งโปรเจกต์ของ เวทหรือ VeChain อยู่ในหนึ่งโปรเจกต์ของอาวะนะครับ ตอนนี้ เราก็มีการประชุมเชิงลึกใน House of Lords นะครับ ใน อ่า Baroness นะครับ Mansilla อิบบินนะครับ ก็เป็นห้องของนักลงทุนนักกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับนโยบายของสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับเว็บสาม Metaverse และเป็นตัวแทนของ VeChain อันนี้ก็ มาจากโพสต์ใน X นะครับของ Jake VeChain วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อจาก VeChain เราก็ไปเรื่องของ GALA ด้วยกันนะครับ GALA ช่วงนี้มีเผา นะครับ เอาจากเหรียญที่มิ้นท์อะมาเผาเองเลย นะครับ ก็พุ่งสูงขึ้นจากการกู้คืนโดยการเผาโทเค็นนะครับ เพราะว่า พนักงานไปมิ้นท์เหรียญ นะพวกทีมงานอะไรอย่างเงี้ยไปมิ้นท์เหรียญเยอะ ราคาก็เลยร่วง นะครับ ก็เลยอะไรที่มิ้นท์เนี่ย GALA จะรับผิดชอบเองนะครับ ก็เหมือนไม่รับผิดชอบอะ่ะ จริงๆคุณถ้ากุดคุณจะรับผิดชอบเนี่ย เหรียญที่มิ้นท์มาเพิ่ม แล้วก็จำนวนที่ นับจากจำนวนที่มิ้นท์นะครับ กับจำนวนที่มีอยู่คุณก็เผาเพิ่มไปเลยนะครับ ใจหน่อย นะครับ ราคามันจะได้ไปนะครับ อันนี้ก็มาจากคุณเจสันบริงค์ นะครับ รู้จักในชื่อที่ปิดแบนเนอร์วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ใน X หรือ Twitter ก็ลองติดตามกันนะครับ ฉะนั้นข้อมูลของข่าวเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นภาพว่าตอนนี้ ETF มาแล้ว Terra Luna USTC คุณไม่เก็บ XRP คุณไม่เก็บ ก็ไม่ต้องเก็บนะครับ ตกรถ แน่นอน นะครับ แน่นอนคือตกรถคือคุณอาจจะไม่ได้ราคานี้แล้วแน่นอน นะครับ แน่นอนหมายถึงในสองปีนี้ นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่ จะแช่งให้อยู่ที่เดิมผมว่าไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ ยังไงซีซีเขาก็ต้องเอากำไรคืนอยู่แล้ว เอาแหละนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำด้วย นะครับ ท่านใดสนใจในการสมัครเรียนก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ Terra นะครับ XRP ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้